โอเค วันนี้สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมจำนงเกมเมอร์ทีวีวันนี้มาคิวถึงเกมเบสบอลนะ คือว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่มาคิวถึงปีแปดหกนะ <laughs> โอเค มาเล่นเกมกันดีกว่านะ ไม่เสียเวลาของค่ายนัมโคเจ้าเก่านะ ค่ายนัมโคเจ้าเก่านะแปลว่า วันนั้นเนี่ยก็ไปสั่ง Shopee มาปรากฏ โอ้โห รุ่นนี้ปีแปดเจ็ดนะคราวนี้ โอเค เล่นไปนะ เล่นไป cast ไปก็ไม่ป้องว่ากันนะ แล้วคุณผู้ชมน้องๆรุ่นใหม่ๆใครก็ไม่เคยรู้จักเกมนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะเกมเนี้ย ปีโดนไหม ดูดีๆ เอ้ยเหี้ยเอ้ยปีไม่โดน <laughs> ปีไม่โดนเลย แน่เอาเฮ้ยชิบหายเอาปีแม่งก็ไม่โดนอีกกู เอ้าโอ้โห ซ้ำเติมอีกกูแม่งโอ้โหดู อีนี่ก็กวนปีนแล้วก็ฟาว <laughs> นี่แหละไอทีมน้ำเงินนี่แหละ โอ้โห ไอ้ส้นปีนฟาวแน่ <laughs> ส้นปีนแค่ไปฟาวเอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนอีกชิบหายแล้ว โอเค โดนไหม โอ้โหปลาไม่โดนอ้าวเฮ้ยปีไม่โดนนี่หว่า เอ้ยไม่โดน โอ้โหไม่โดนยอมดีกว่า <laughs> ยอมดีกว่าแต่ว่าคุณผู้ชมใครก็ไม่รู้จักเกมนี้แหละก็ก็ดูคลิปซะก่อนนะคุณผู้ชมรุ่นหลังใครก็ไม่ดึกเอ้ยโอ้โห พูดยังไม่อธิบายยังไม่ทันซะก่อนนะ เสือกรับไปได้ เอ้ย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 โอ้โห ปีปีแม่ง นี่เอ้าเฮ้ย ชิบหายไม่ได้คะแนนหายดูดูนะเอ้ยอ่ะ จะโดนไหม จะได้ได้นำไหม เดี๋ยวก็ อ้าว เจอกรรมการนี่หว่า ในรุ่นนี้ปีแปดเจ็ดของนัมโคเช่นเคยเอ้ยอ่ะแม่งรับได้เฉย นี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ผ่านไปแล้ว นี่โดนดิ เอาไอ้ชิบหาย แม่งรับไปไม่ได้ โอ้โห อยู่ดีๆก็ผิดทางอีกดู เอ้ยอ่ะ โยนลูกโด่งครับไปได้นะครับพี่น้องดูนะ อันนี้หนึ่งแต้ม แต้มเดียวใน channel เนี้ยเอ้ยไม่ใช่ในสกอร์ อะไรว่าจำไม่ได้ เออปีแม่งก็โดนรอบแรกอัดคลิปว่าโอ้โห ปีก็เสือกไม่โดน ได้เสมอไหม อันนี้ก็ไม่ได้เสมอในเกมเนี้ย เอ้ย โอ้ชิบหาย ยังไม่ได้ตั้งใจปีเลยเออกูตั้งใจแล้ว นั่น สละทิ้งไปแล้วกูโอ้โหดูนะ จังหวะนี้จะรับได้ไหมแน่รับไม่ได้เห็นไหมคุณผู้ชม นะ แล้วก็ไอ้เหี้ย ปีไม่ทัน เออปีก็กูก็โดนไปแล้วนี่หว่าเอาเชียร์ลูกโด่ง รับไปดิลูกโด่ง รับไปดิลูกโด่งคราวนี้ได้ลุ้นนะ เอ้ยเหี้ยไม่ได้เลย ปีไม่โดนเว้ย นี่ปีไม่โดนต้องขออภัยด้วย นี่อ้าวไอ้เหี้ยฟาวโอ้ นั่นกูว่าแล้วแม่งก็ก็ฟาวหมดเลยดู เอ้ย แน่ แจมเบย งานเข้าแน่ทีมนี้ เอ้ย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 แน่รับได้เห็นไหมน้องๆเห็นไหม วันนี้จะจบคลิปไม่รู้กี่นาทีดี อ้าวเฮ้ย โอ้โห เสือกไปรับได้อย่างเดียว เออ โอ้โห นี่มันเร็วเกินคิดว่าเล่น speedrun นี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ คุณผู้ชมใครก็หามาลองเล่นดูนะเกมนี้ Family Baseball Stadium นี่กูอ่านออกแล้วไอ้เหี้ยฟาวหมด ฟาวกูหมดนี่เอ้าไอสัตว์ไม่โดนอีกโอ้โหดู เอ้ยโอ้โหมือแบบกด รีบโอเคไม่รีบไม่รีบไม่รีบ นี่ไม่รีบ ไม่รีบใช่ไหม ดูนะสถานการณ์จะเสียเปรียบแน่ โยนฝั่งนี้จะก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็จะปีโดนได้ไหมเอ้ยเหี้ยไม่โดน โอเครีบไม่ได้ เอ้ย โอ้โหมาแบบรีบ อือหือ กูว่าแล้วว่าฟาวก็ไม่ได้แต้มอีกไอ้ห่า ดูนะ นี่ไอเกมนี้โคตรมันแต่ไม่ใช่เกมหัวร้อนมันคนละแนวกันแนวเกียร์แบบนี้ก็รับสถานการณ์จะได้อยู่นะ ดูนะ นี่ มองรับให้ดีๆโยนออกไปแล้วก็ไม่ได้รับ <laughs> ไม่ได้รับเลยนะเห็นไหมคุณผู้ชม ไอ้พวกกล่องแม่งโคตรสวยอลังการนะ อลังการไม่พอแม่งโคตรเท่เลย เอ้ยนั่นไอ้เหี้ยฟาวโอ้โห ดู เอ้ยอ้าวไม่ไม่โดนนี่ นี่ปีก็โดนแต่ก็ไม่โดน เอ้าไอ้เชี่ยหนึ่งหนึ่งเฉย โอ้โห กูว่าแล้วแม่งหนึ่งหนึ่งอีก อือหือ ลูกโด่งคราวนี้นั่นโอ้โหกูบอกว่าแม่งฟาวอีกไอ้ห่าดู นะก็ฟาวนี่แหละมึงฟาวใช่ไหม ดูนะลูกโด่งโยนไปไกลๆก็ รับได้เห็นไหมน้องๆนะโอ้โหมันไม่ใช่เกม อาร์ โอ วี ก็ไม่ใช่นะอันนี้ถ้าถ้าอ่านถูกก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าแม่งโคตรมันเนี่ย ดูเฮ้ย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 อันแน่ รับได้เฉยเลย รับได้ทันควัน โอ้ยเชียร์ไม่ได้เลย เอ้าไอ้ห่าเนี่ยรอบสองก็ไม่ได้อีกนั่น ขอลูกเบาๆ ไม่โดนฮะลูกเบาๆก็ไม่โดนเอาลูกแรงๆดีกว่ากดปุ่มล่างนี่ ดูเห็นไหม แปะ กูนำแล้วเว้ยเย็ดแค่ โอ้โห นี่แม่งสองสามต่อหนึ่งนะกู สามหนึ่งแน่เลยคราวนี้ เอาเฮ้ย ชิบหายอะลูกโด่ง ลูกกูก็โด่งไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยโห อะไรกันเนี่ยแม่งก็ไม่โดน เอาลูกแรงๆอ้าว ไอ้สัตว์ฟาวแน่เลย นั่น หลบอยู่ได้เลย แน่ นั่นไง กูบอกแล้วว่าฟาวอีกปัดโธ่ นั่นไม่โดน อันนี้ก็ไม่โดนนะ นี่ ได้ไหม นี่ก็ได้อีกโอ้โหคราวนี้จะได้ลุ้นนะ ว่าไอ้ลูกสูตรทำยังไงดีเนี่ยจำไม่ได้เลย เอ้ย นั่นโอ้โหฟาวอีกแล้วดู นี่ ลูกสูตรอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันพวกลูกสูตร นะไอทีมเนี้ย เอ้ย ชิบหายไม่ได้นี่หว่า ดูนะปีโดนไหม อืมโดนแต่ก็ฟาวอีกนะโอ้ดูเห็นไหมคุณผู้ชม นะ เออ นี่ก็ฟาวอีกโอ้โห เย็ดเป็ด อืม อ้าวเฮ้ยเวรกรรมฟาวอยู่ได้เลยโอ้ อืม อันนี้แก้รับมือได้หรือเปล่าถ้าแก้รับมือไม่ได้ความอับปีก็จะเกิดนะ <coughs> เห็นไหมอันนี้มีลูกสองอุ้ยโอ้โห กูไม่ได้อธิบายเลยแม่งสามต่อสองอยู่ได้เลยโอ้โห สามสองนะไม่เป็นไร นะเกมเนี้ย เอ้ยโอ้โหไม่โดน ปีครับแม่งไม่โดนเลย นั่น รับได้ไหม ได้ทันควันพอดี อันนี้ทันควันได้ไหมนั่นแถมไปคูณสองอีก ดูเห็นไหม อือหือ แรงเกินคาด อันนี้ก็จัดเต็มคราวนี้ยิ่งกว่าจะไม่โดนนะ สามสองมันจะรู้กันคะแนนพวกนี้ โอเค เอ้าแล้วมือจะรับทำไมเนี่ย ดูนะจะได้รับแต้มไหม เฮ้ยเชียวสูตรโอ้โห แม่งก็ไม่เป็นผลหรอกเปล่า เอาไอ้ชิบหายแล้วกู ดูนะ เฮ้ยโอ้โห เอาดีกว่ามาไปรับทำไมดู อันนี้อันนี้เปลี่ยนผู้เล่นเนี่ย เปลี่ยนผู้เล่นเลยถ้าถ้าคุณผู้ชมใครก็กอคลิปไว้ก่อนแล้วแคปภาพไม่ทันก็ต้องกอคลิปไว้ก่อนนะคราวนี้ โอเคเข้าเรื่องเกมดีกว่า นี่จัดว่าเป็นเกมเบสบอลเป็นปีแปดเจ็ดอันนี้ชอบอ่ะ โอ้ยโอ้โหพูดยังไม่ได้อธิบายเลยนี่ รับได้เห็นไหมน้องๆยังนำอยู่ <coughs> นำอยู่อย่างเนี้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยอ๋ออันนี้กูอันนี้ไงก็มันก็เปลี่ยนตัวได้ไปมันจะไม่จำเป็นนะ เอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนอีก นี่ลูกนั่นคิดว่าฟาวไปเสือกรับได้เห็นไหมคุณผู้ชม เอ้ยโอ้โห ไม่โดนอีก เฮ้ย ไม่โดนเว้ยไม่โดนนี่แก <coughs> เดี๋ยวนี้ก็จัดให้ เดี๋ยวนี้จัดให้เลย ได้ไหม อือหือแค่นี้ก็ปามึงก็โดนดิโอ้โห กูบ้าอะไรฮะแม่งคะแนนยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้อีก โอเคไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ โอ้ยโอ้โหอันนี้ก็ได้แต้มหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจ โอ้โหดูนี่นี่แหละได้ไหม คะแนนพวกนี้จะได้หรือเปล่า โอ้โห เย็ดแค่กูบอกแล้วแม่งก็ปีเสือกโดนออกนอกสนามนี่ลูกเบสบอลดูคะแนนได้เท่าไหร่วะ โอ้โหสี่ต่อสอง ยังอยู่สี่ต่อสองไม่ใช่เกมวินนิ่งนะมันอย่าเพิ่งเข้าใจผิด เฮ้ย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 โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยอือหือรับได้ พอดีมีแค่แต้มเดียว <laughs> แต้มเดียวก็ไม่เป็นไรนะดูนะจังหวะนี้ นี่เอาเฮียไม่โดนนี่ นี่เอาเฮ้ยทำไมมันลูกมันแรงเกินนี่แหละ มันโอ้โหมันแรงเกินไป มันแรงเกินนะ โอ้โหไม่โดน อันนี้ก็ไม่โดน อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว อุ้ยโดนไม่ได้เลย ปีมันโดนหรือเปล่าเนี่ยดูเห็นไหม โอ้โห ตีก็โดนเสือกรับได้เฉย <coughs> แล้วไม่ว่าจะคะแนนนำได้ไหม อันนี้จัดเป็นเกมเบสบอลโอ้โหดู แม่งลูกโด่งปะไอ้เหี้ยก็ฟาวหมดเลย โอ้โห นั่น เอาลูกอันนี้นี่ ตีไปแล้วโยนฟังรับไปแล้วเห็นไหม นะ นี่รับไปแล้ว เอ้า เสือกับได้เลยเนี่ย โอ้โหนั่นโอ้โห ว่าแล้วฟาวหมด เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว <coughs> นี่อันนี้ก็จัดเต็ม อันนี้ก็จัดเต็มมาเกมเนี้ยนี่แหละ เอ้ยเฮียเฮีย เอ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ ดูแล้วมันมีลูกสูตร โยนไปแล้วแล้วก็รับได้ไหม ทันควันพอดีรับได้ทันควันพอดี ดูนะคะแนนนี้ได้เท่าไหร่นี่ก็ไม่รู้นะ อุ้ยชิบหายไม่โดน โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหไม่โดน <laughs> ประทานโทษไม่โดนเลย โดนไหม โอ้ย อืมไปหลบเลย อุ้ย ไม่โดนอีก โอ้ยตายห่าไม่โดนแน่เลยปีก็ไม่โดน นี่โดนอ้าวไอ้เหี้ยฟาวเฉย โอ้ยไม่โดนอีก อายุเบาๆไม่โดน อือหือ กูว่าแล้วก็โดนนี่เฮ้ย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 จัดไปอันนี้ก็จัดไปคราวนี้ได้ลุ้นนะ แล้วว่าโค้งสุดท้ายเมื่อไหร่จะจบในคลิปนี้อะนะ โอเค นี่แหละ โยนไปแล้วโยนไปแล้ว คราวนี้ก็โยนไปแล้วเห็นไหม นึกว่าจบเร็วก็เสือกจบช้าเนี่ยนั่น โอ้โห จบแม่งช้าชิบหาย เอ้ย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 ชิบหายอะไม่ได้ เราทำยังไงดีโอ้โห ดูแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ที่เกมนี้มันสมัยนั้นเนี่ยของนัมโคแม่งขี้เหนียวเลย นี่เกมนี้โคตรขี้เหนียวเลย โอ้โหจะใกล้โค้งสุดท้ายเต็มที เออไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ภาษาญี่ปุ่นแม่งอ่านไม่ออก อือหือเอ้าฟาวอีกแล้ว นี่ปีก็โดนนี่อันนี้ก็ได้ นะอันนี้ก็ได้โอ้ยชิบหายแม่งเปลี่ยนตัวไปอีก โอ้โห ยับได้มีลูกโด่งเลยเห็นไหมคุณผู้ชม ลูกโด่งอย่างเนี้ยมันก็ได้หรือเปล่านะ เอ้ยเชี่ยปีไม่โดน โมไปหลบ นี่เอาเฮ้ย หลบไม่ได้เลย เอ้ยนั่นฟาวอีกมึง โอ้โห จัดไปอันนี้ก็จัดไป อ้าวจะใกล้จบหรือเปล่านี่ไม่รู้นะสี่สองมันก็ยังอยู่ เอออันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ อ้าวไม่โดนนะ ลูกสูตรทำยังไงดีวะ เอ้ย โอ้โห โอ้โห ดู ลูกสูตรเนี่ยอือหือ อ้าวขอเปลี่ยนตัวซะบ้าง คราวนี้เปลี่ยนตัวได้ไหมเอ้ย นี่ นี่อ้าวนึกว่าจะได้ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยแสดงว่ามันก็ได้ อุ้ย รับ รับไปดีรับไปดี อ้าวยังไม่จบเกมยังไม่จบ นะยังไม่จบโอ้โหเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวเฉย เอ้ยชิบหายไม่โดน เออ โดนนี่อันนี้รับได้มัน มันลูกปั่มหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ้ย นั่น โอ้โหไอ้ห่าฟาวแล้วมึง เอ้ย อ้าวคราวนี้จัดไปคราวนี้จัดไปนะ เอ้ยชิบหายไม่โดน โอ้โหไม่โดนมาเป็นรีบ โอเคไม่รีบก็ได้ แน่ ไม่รีบแบบนี้มันต้อง เจอมันต้องเจออย่างนี้มันต้องเจออย่างนี้เห็นไหมน้องๆโอ้โหเอาเฮ้ยเชียร์สามสี่ว่ะ เกือบสี่เท่าเลยคะแนนเนี้ย เอ้ย อันนี้รับได้สิ โยนนี่รับไปดิรับดิเออ แค่นี้สวยไม่ใช่ e-sport นะมันมันคนละแบบ <laughs> e-sport มันคนละแบบนะ นี่ไงมันคนละแบบนะไอเกมพวกเนี้ยเอ้ารับได้จบเกมหรือเปล่าโอ้โหปรากฏว่ามันดันจบเกมเฉย โอ้ย สุดท้ายมันก็จบโอเวอร์ไปแล้วนะ <laughs> เกมนี้ก็จบฉับไวนะกับเกม Family Baseball Stadium ปี แปดเจ็ด นะเพราะว่าเดี๋ยวว่าคลิปนี้ป้อง ขอก่อนจะจบเอ้ยไม่ใช่ก่อนจากกันนะก็หา ไม่มีปังซื้อหักคุณผู้ชมมาบางคนก็หามาลองเล่น ลองเล่นได้กับคุณผู้ชมน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยใครอยากเล่นเนี่ยก็เชื้อเชิญได้เลยก็โอเคจบเกมไปแล้ว over ไปแล้วนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็วันอาทิตย์จะมาคือเกมอะไรดียุบอะไรก็ไม่รู้พวกเกมตระกูลเบสบอลของค่ายนำโคโคตรขี้เหนียวนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ